สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ เย็นวันนี้เอา เครื่องตัดหญ้า ตัวแรงนะ ตัวแรงเลย อีกหนึ่งตัวนะครับ มาแนะนำนะครับ เป็นสตินนะครับ สติน FS26NL สติน FS26NL นะครับ ตัวนี้เป็น 26cc เต็มๆเลยนะครับ ทำเสร็จแล้ว แรงด้วย แรงนะฮะ ก็สตินเนาะ พี่ก็ทราบกันดีอยู่แล้ว เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เปิดโช้ค เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ทีนี้มันได้ติดแล้วนะ นี่ พอดีว่า ทำติดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ได้ติดเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ตอนเช้าๆพี่ๆก็จะเจออาการอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ถือว่าสตาร์ทยากนะครับ ก็ดันโช้คก็สตาร์ท 3 4 5 ทีก็ติดละทีนี้พอเครื่องมันได้ติดแล้ว มันก็ติดง่ายเลยนะ โอ้ย รอบจัดมากๆเลยนะครับ รอบจัดมากๆเลย น้ำหนักประมาณ 4 กิโลกว่าๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบาและรอบจัดมากๆเลยนะครับ เอาไปตัดรับจ้างได้เลยนะรุ่นนี้นะ สติน FS26NL ซึ่ง มันแรงแรงจริงๆอ่ะ เร่งหมดไม้นี่สถานไม่หมดเลยนะครับ แรงแรงมากๆเลย ไม่ได้แรงแบบล้อเล่นเลย ตัวนี้ขายไม่แพงด้วย 3,650 เองนะครับ รวมส่งนะครับ รวมส่งนะครับ มี ใบมีด มีสายสะพายให้ ที่เหลือเดิมจากญี่ปุ่นหมดเลย บางย่าก็ญี่ปุ่นนะครับ โหแรงจริง ยอมรับเลยตัวนี้นะ น้ำหนักก็เบานะ 4 กิโลกว่าๆเองนะครับ ก้านก็ยาวนะครับ เป็นก้านเล็กนะ 24 มิลแต่ยาวนะครับ โอ้โห หญ้ากระจุยกระจาย 3,650 รวมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เพิ่ม 100 บาทนะครับ ใครที่อยากจะเก็บเงินปลายทางเพิ่ม 100 บาท พื้นที่ห่างไกลบวกอีก 100 บาท เท่านั้นเองนะครับ ไม่งงนะฮะ ไม่งงนะฮะ ยืนพื้นคือตัวเนี้ย ถ้าโอนเงินปุ๊บ ส่งของเนี่ย 3,650 นะครับถ้าเราอยากเก็บปลายทางก็บวกเข้าไปอีก100แล้วดันตัวเองอยู่พื้นที่ห่างไกลอีกก็บวกเข้าไปอีก100นะฮะ ประมาณนั้น พกเซตพร้อมตัดโอ้ยตัวนี้ไม่ผิดหวังนะพี่นะ สตาร์ทง่ายนะครับ เดินเบาได้ทั้งวันเลย สติน โอ้มันแรงจริงๆแรงจริงๆนะครับสตินนี่ยอมรับเลย26เต็มๆนะครับใครที่ชื่นชอบก็ ปิดเอาได้เลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะบอกแล้วนอกจากว่ามันแรงจริงแล้วก็คุ้มเงินนะครับคุ้มค่าเงิน นะที่เราได้จ่ายไปเพราะเราบริการข้างในให้หมดแล้ว นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กด Subscribe นั่นแหละครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ เราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแล้วก็สินค้าดีๆนะครับตัวนี้คิดว่าน่าจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ พี่ๆที่ชอบแรงๆเนี่ย แป๊บเดียวนะครับสตินเพราะว่านานๆเราจะได้ตัวนะครับ ทั้งปีเนี่ยผมว่าสตินตัวนี้แบบเนี้ยผมเพิ่งจะได้น่าจะ2ตัวเองนะครับ ทั้งปีนะทั้งปีนะ เราจะเจอน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่แรงๆแบบนี้ก็คนที่ชอบเขาก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ใช้จนเบื่อขายต่อก็ไม่ขาดทุนพวกนี้ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับพี่สวัสดีครับ